สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya แปดเก้าเก้า ดี ดี ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ สำหรับคลิป random นี้จะมาใน topic ที่ว่า เขารู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นคุณรักตัวเองได้เต็มที่ ขอเช็คพลังงานเช็ค energy ของคุณนะคะ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วยบอกอันด้วยเถิดค่ะ เช็คพลังงานเช็ค energy ของคุณค่ะ มาดูลักษณะของคุณกัน ใบแรก Page of Pentacles Five of Swords ห้าดาบ Temperance อืม ดีค่ะเลิศ Nine of Cups อืม Knight of Wands โอเคค่ะ Page of Wands ตอนนี้ energy ของคุณ คุณปลดปล่อยตัวเองมาจากความเจ็บปวดเมื่อครั้งในอดีตกับความรักเก่าๆกับคนเก่าๆ แล้วคุณเดินหน้าต่อกับการงานของคุณกับธุรกิจของคุณ แล้วบางท่านเนี่ย ถ้าคนเก่าๆติดต่อเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะมีคำพูดที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา แล้วก็อาจจะมีการโผงผาง มีอารมณ์มาคุ หรือมีคำพูดที่เชือดเฉือน พูดกลับไปหาคนที่เคยติดต่อเคยดีลกับคุณ ซึ่งเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณ ที่คุณได้มีการ move on ออกมาจากความรักแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่า คุณปกป้องตัวเอง คุณต้องการที่จะเซฟตัวเองให้อยู่ในในเวที่แบบว่าคุณสำเร็จเรื่องงาน หรือหรือว่าคุณกำลังโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเป็นสำคัญ อืม เป็นจุดที่คุณคิดได้ แล้วก็เป็นจุดที่บางท่านเนี่ยคิดหาทางออก คิดหาทางออก คิดหายุทธวิธีแก้ไข แก้ไข เอ่อ ชีวิตของคุณนะคะ ให้มันเป็นเชิงประจักษ์ ให้เป็นในเชิงรูปธรรมมากกว่าสิ่งที่คิด เหมือนกับ คุณกำลังนิ่งคิด วางแผน ว่าคุณจะเดินหน้าต่อยังไงกับชีวิตดี อยู่ในจุดที่คุณอาจจะเก็บตัวเงียบนะคะ บางท่านเนี่ยคุณเลือกที่จะอยู่เงียบๆ เพื่อใช้ความคิด เพื่อใช้การมีเหตุมีผล ใช้พรสวรรค์ของคุณ ใช้เรื่องของความสามารถความฉลาด เอ่อ คุณมีความฉลาดอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีความแยบยล แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนในความรู้สึก แล้วก็ตัดสินสิ่งต่างๆด้วยความยุติธรรม คุณจะมองในแง่ของความเป็นจริงนะ ดังนั้นตอนนี้อันรู้สึกว่าคุณกำลังปกป้องตัวเอง ปกป้องหัวใจตัวเอง ปกป้องความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ปกป้องเรื่องของการงานกิจการของคุณด้วย อืม แล้วก็ส่วนใหญ่ energy ของคุณคือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณเก็บตัวเงียบ อยู่ในที่ของคุณ อยู่ใน safe zone ของคุณ อยู่ใน comfort zone ของคุณเนี่ย อยู่ในฐานที่มั่นที่คุณจะรู้สึกว่าคุณปลอดภัย ทั้งเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรัก คุณเงียบ คุณไม่กระตกกระตาก ประหนึ่งว่าคุณกำลังซุ่มคิด วางแผน หรือต้องการที่จะทำผลงานทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างออกมา เพื่อให้คุณได้งานที่มั่นคง สร้างรายได้ สร้างเงินเป็นกอบเป็นกำขึ้นมา อืม energy ของคุณเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นชาวธาตุดินสูงนะคะ โดยเฉพาะราศีกันและลัคนากันนะ ธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็ energy ของชาววันอาทิตย์ ชาวราศีเมษสิงห์ธนู ราศีธนูคนที่เกิดวันที่หนึ่ง หรือราศีเมษราศีสิงห์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของธาตุลมชาวราศีตุลลัคนาตุล ธาตุลมราศีกุมมิถุนตุล เด่นที่ราศีตุลนะคะ อืม คิดว่าคุณกำลังเปลี่ยนแปลงเส้นทางทั้งเรื่องความรัก การงานและการเงินนะ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่เริ่มต้นใหม่ สตาร์ทกับชีวิตของคุณใหม่ แล้วก็กำลังอยู่ในจุดที่ balance ความรู้สึก balance ความคิด balance ชีวิตคุณ ให้กลับมามองหรือโฟกัสในสิ่งที่เป็นปัจจุบัน แล้วก็ทิ้งสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันบั่นทอนจิตใจคุณ ทำให้ชีวิตคุณอาจจะไปต่อไม่ได้อยู่พักใหญ่นะ บางท่านก็ก่อนหน้านี้นะ ช่วง ห้าถึงหก เดือนหรือ เจ็ด เดือนก่อนหน้าเนี้ย คุณอยู่ในสภาวะเครียด เครียดคิดมากแล้วก็นิ่ง แต่ตอนนี้ อันรู้สึกว่าการที่คุณนิ่งแล้ว ใช้มุมสงบเพื่อให้คุณได้ได้ตกตะกอนทางความคิด เพื่อให้คุณได้มั่นใจในสิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกต้องแล้ว นั่นแปลว่าตอนนี้คุณคิดออกแล้ว อืม หลายๆท่านเริ่มต้นใหม่ไปแล้วกับงานที่ใหม่ กับการงานรูปแบบใหม่ กับการเงินที่ได้รับดีขึ้นกว่าเดิม เอ่อ การเงินที่ขยับ ขยับเขยื้อน เลื่อนขั้น เลื่อน เอ่อ เลื่อนการรับเงิน ช่องทางการรับเงินที่ค่อนข้างมีมากกว่าหนึ่งอย่าง บางท่านทำงานประจำด้วย งานรูทีนด้วย ธุรกิจด้วย อืม บางท่านก็ ต่อยอดธุรกิจ ขยายธุรกิจ คุณไปโฟกัสเรื่องธุรกิจซะส่วนใหญ่ คุณไปคิดโปรเจกต์ คิดแผนงาน ที่จะล้นสู่ตลาด สู่สาธารณะ ตอนนี้ คุณต้องการที่จะทำตัวของคุณให้ดีขึ้นในทุกมิติ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินและงานและความมั่นคงในชีวิตของคุณอย่างยิ่งยวด ซึ่งอันเห็นว่ามันเป็นจุดที่ ต่อให้คุณจะ ไม่กระตือรือร้นอะไร ต่อให้คุณจะนั่งอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ อยู่กับที่ อยู่ในที่มั่นของคุณก็ ก็ตาม แต่เดี๋ยว เอ่อ universe จักรวาลเนี่ย เขาจะมาเปลี่ยนชีวิตของคุณ เปลี่ยนความคิดของคุณ เปลี่ยนพฤติกรรม การกระทำ ความคิด คำพูด เปลี่ยนให้คุณเป็นคนขยันขึ้น เปลี่ยนให้คุณอยากจะก้าวไปข้างหน้าได้มากขึ้น สำหรับคุณที่เคยเป็นคนที่ใจดีเกินไป ก็จะกลายเป็นคนที่มีคำพูดที่ปกป้องตัวเอง มีการกระทำที่โปรเทคตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะความรัก อันคิดว่าถ้าจากเดิมเนี่ย คุณไปดีลกับความรักกับคนรักที่ เขาเอาเปรียบคุณนะ เขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณนะ กลายเป็นคนที่ปกป้อง support ดูแลคนรักอยู่เพียงแต่ฝ่ายเดียวหรือเป็นส่วนใหญ่ นั่นแปลว่า คุณจะหันหลังให้กับ เรื่องราวเก่าๆ แล้วคุณอาจจะมีคำพูดเป็นอาวุธ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีขึ้น หรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน้อยเนื้อต่ำใจอีก คุณจะใช้คำพูดอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็อาจจะ ขวานผ่าซากบ้าง หรืออาจจะเป็นแบบ ใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งนะคะ เชือดเฉือน เชือดนิ่มๆแบบเนี้ย แล้วคุณก็จะไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องกลับไปอยู่ในมุมที่คิด เครียดมาก ขังตัวเอง มัน มันเป็นอาการของคนที่แบบว่าเสียใจมากๆ เสียใจแบบ เอ่อ ถ้ามีระดับขั้นสิบนะ คุณก็เสียใจไปเลยยี่สิบอ่ะ ก็คืออีกเท่าตัวนะ คือสุดๆ ไม่รู้จะสุดยังไงแล้วกับ กับความรักครั้งนี้กับคนนี้อะไรแบบเนี้ย แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย พอถึง chapter ใหม่ของชีวิตคุณเนี่ย คุณเจอกับงานใหม่ การเงินที่คล่องตัวกว่าเดิม การเงินที่หลั่งไหลเข้ามามากมายนะ แล้วก็การงานที่ดูว่าคุณจะชอบเป็นเส้นทางที่คุณรู้สึกว่าคุณชัดเจนในใจว่าคุณจะอยู่ต่อในสายนี้ เส้นทางนี้ไปได้อีกยาวนาน รวมถึงคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปกป้องตัวเองบ้าง คุณอยากจะ support ความรู้สึกตัวเองบ้าง คุณจะมองหาโอกาสทั้งการงานการเงินและความรักที่จะเข้ามาใหม่ อันคิดว่าคุณกำลังจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่จริงๆอีกครั้งหนึ่ง โดยคุณจะคิดสิ่งที่คุณจะทำจะเลือกทำทั้งงานเงินความรักเนี่ย มันจะผ่านการที่คุณคิดแล้วตกตะกอนได้อะเป็นความคิดที่แบบแตกฉานและแยบยลนะคะ แล้วคุณจะทำตามสิ่งที่หัวใจคุณเรียกร้องและปรารถนา ทั้งเรื่องเงินงานและความรักนะ เนี่ย แล้วคุณจะปกป้องตัวเองมากๆ มันรู้สึกอย่างนั้น ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นคุณรักตัวเองได้เต็มที่ ซึ่งตอนนี้คุณรักตัวเองแล้วนะคะ คุณค้นหาหัวใจตัวเองเจอแล้วว่าต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต นี่ The Chariot King of Cups อืม Seven of Swords Six of Wands Queen of Swords โอเค ใต้ไพ่ คนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนทำอะไรรวดเร็วว่องไว คิดไว ทำไว พูดไว รวมถึงปากไว ปากกล้าด้วยนะ แล้วก็เป็นคนไม่เกรงกลัว ไม่กลัวอะไรเลย เป็นคนที่ค่อนข้างจะหยิ่งทะนง มีอีโก้ในตัวเอง เป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ เขาจะแบบ คล้ายๆกับคนที่ว่าต้องการจะเป็นที่หนึ่ง ต้องการที่จะควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างให้เป็นไปอย่างที่เขาคนนี้เธอคนนี้ต้องการ แล้ว คนเนี้ย เขาเป็นคนที่ชัดเจนใน character ของตัวเองนะคะ ซึ่งในตอนที่คุณได้เจอกับเขาคนนี้นะ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย ที่มีประเด็นมาคุกันเนี่ยนะคะ เดิมทีเนี่ยคุณเห็นอยู่แล้วว่าคนนี้เป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างจะประมาณว่ามีอีโก้ ประมาณว่ามีอัตตา มีความหลงในตัวเอง แล้วก็มีความเก่งด้วย ซึ่งเขามีของ เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนมีเงิน มีหน้า มีตา มีตำแหน่ง มียศถาบรรดาศักดิ์ หรือเขาอาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นเจ้าของ กิจการบริษัทห้างร้านที่คุณไปทำงานอยู่ก็ได้ หรือว่าคุณหุ้น เอ่อ มีความเกี่ยวข้องกันทางการ หุ้น เอ่อ หุ้นหรือ ค้าส่งค้าปลีกที่มีหุ้นร่วมกันนะคะ อืม นั่นแหละ แล้ว คนเนี้ยเขา เมื่อคุณกับเขาได้รู้จักกันมากขึ้นมากขึ้น โดยเห็นว่าผ่านทั้งช่องทางของการทำงาน การให้งานหรือการร่วมงานกันเนี่ย เขายิ่งยกระดับ skill ของ ความที่เป็นอีโก้สูงขึ้นไปอีก ไล่ step ขึ้นไปอีกจนอยู่ใน way ที่แบบเป็นขั้นสุดอะ สุดโต่งจนคุณรู้สึกว่า อื้อหือ ให้งานก็เยอะ แล้วก็เครียด แล้วก็ รู้สึกจะบีบคั้นคุณนะ แล้วก็รู้สึกจะกดดันคุณ และทำให้คุณก็เป็นพลังงานของ Hanged Man เขาเองก็เป็นพลังงานของ Hanged Man เนี่ย แต่ว่าในตอนแรกอะที่คุณกับเขา เออยังยังดิวกันอยู่นะ เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวคุณเนี่ยว่าเขา ว่าเขาได้ทำอะไรลงไปกับหัวใจของคุณบ้าง นะ ไพ่ไพ่ The Moon แต่ว่าเมื่อคุณถอยแล้ว เมื่อคุณ fade ตัวออกมาแล้ว move ออกมาจากเขาแล้ว เมื่อคุณตัดสินใจว่าคุณพร้อมและที่คุณจะอยู่คนเดียว พร้อมและที่ชีวิตคุณจะไม่ต้องมีเขาหรือเธอคนนี้ เขาจึงมารู้ว่าสิ่งที่เขา action กับคุณไปอ่ะ ด้วยการพูดการกระทำหรือ action ใดๆก็ตาม มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยท้อ มากขึ้นมากขึ้นจนคุณรับความรู้สึกแบกรับความรู้สึกนั้นไม่ไหว หรือแบกรับสิ่งที่คุณต้องไป support เขาเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรู้สึกไม่ไหว คุณเมื่อคุณเต็มที่แล้ว คุณก็เลย นิ่งเพื่อคิด ซึ่งตรงเนี้ยเขาเองเขาเขาเริ่มเข้าใจ เพราะว่า เขาก็มี energy Hanged Man เหมือนกับคุณ คือ เริ่มจะรู้สึกแล้วว่าตอนที่คุณหายไปเนี่ย เริ่มจะมาคิดทบทวนแล้วว่า ช่วงเวลาระหว่างทางก่อนที่คุณจะเฟดหายไปจากชีวิตเขาคนนี้นะ คุณเองเนี่ย ก็ได้รับความเหน็ดเหนื่อยจากการ support ทางด้านจิตใจ การเงินการทอง การเปย์เงินเปย์งานข้าวของต่างๆให้เขามาไม่น้อย แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาเองต่างหาก ที่เป็นคนทำร้ายหัวใจคุณ ที่เป็นคนสร้างทุกอย่างขึ้นเพื่อจะ ทำร้ายความรู้สึกคุณ ทำร้ายหัวใจคุณ มากขึ้นทุกที จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถจะอยู่ต่อ เอ่อ ในการเป็นคนรักหรือการที่คุณจะ คอมมิตกันแบบนี้ เขาเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีหรือมีความสุข ซึ่งในตอนนั้นนะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันจะทำให้ เอ่อ ความรัก มันเข้มแข็ง การเงินการงานเข้มแข็ง ซึ่งในตอนนั้นอ่ะ เขาหรือเธอคนเนี้ยโฟกัสในเรื่อง งาน เรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลัก แล้วก็อยากให้ตัวของเขาเองเนี่ยอยู่ดีกินดีนะคะ เอ่อ อยู่ในความมั่นคง แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอิสระและปลอดภัยกับชีวิตทรัพย์สินของตัวเองนะ ซึ่งตอนนั้นเขาน่าจะโฟกัสที่ตัวเขาเองเป็นหลัก ก็เลยปล่อย ให้คุณเนี่ย เอ่อ เลี้ยงดูปูเสื่อคุณแบบบุฟเฟ่ไปหาเอาเอง ตามร้านสะดวกซื้อสะดวกซักอะไรแบบเนี้ย แล้ว เขาก็โฟกัสแค่ความคิด ความรู้สึกชีวิตของเขาเป็นหลัก ซึ่งในตอนเนี้ยคนนี้เริ่มรู้ละ เมื่อเห็น สิ่งที่คุณกระทำชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าคุณไม่อยากจะอยู่ต่อแล้ว ในความรักครั้งนี้กับเขาคนนี้กับเธอคนนี้ เพราะว่าคุณ ไม่สามารถที่จะแบกรับความรู้สึก หรือสิ่งที่เขากระทำ action กับคุณทุกๆอย่างได้อีกแล้ว มันน่าจะถึง เวลาที่เต็มที่ของคุณแล้ว เขาก็เลยรู้สึกว่าเขา เขาอยากจะหาทางออก อยากจะหาทางแก้ไข เพื่อที่ว่าคุณกับเขาจะได้ไม่ต้องปะทะกัน ไม่ต้องมีอารมณ์มาคุใส่กัน ไม่ต้องเงียบ บางคนนี่เงียบหันหลังใส่กัน ไม่พูด ไม่คุย ไม่พบ ไม่เจอ ไม่ติดต่อ ไม่สื่อสารบล็อกทุกช่องทาง ซึ่งเขาพยายามคิดว่า จะทำยังไงดีนะ ทำอย่างไรดี ให้คุณยอมเปิดใจให้เขาอีกครั้งหนึ่ง ให้เขาได้เข้าไปในชีวิตคุณ เพื่อไปแก้ไข สิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดพลั้งไปกับคุณ ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกเสียหน้า แล้วเขาคิดว่าถ้า เขาสามารถที่จะขอโอกาสคุณอีกครั้งเพื่อเริ่มต้นความรักใหม่ กับคุณอีกครั้งเขาจะทำเขาจะ action ทันทีปัจจุบันทันด่วนแล้วก็ จะ ไม่ย่อท้อเลย จะยอมทำทุกอย่างถ้าคุณจะให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เขาเจ็บปวดมาก เมื่อไม่มีคุณอยู่แล้วคือความรู้สึกของเขาคือ มันไปต่อไม่ได้คิดมากคิดเยอะเครียด ชีวิตที่มันดูดูดีนะดูดีดูมีระดับดูมีสไตล์ดูมีเอกลักษณ์ดูว่าลันลาดูว่ามีความสุข ดูว่า ชิลนะดูเหม่อลอยดูไม่ได้แคร์อะไรมากโฟกัสแต่ความรู้สึก ชีวิตของตัวเองตัวเขาเองเป็นหลัก กลายเป็นว่าตอนนี้ เขาอยากจะ ยุติบทบาทที่เขาโฟกัสแต่ตัวของเขาเอง อยู่โดยรอบศูนย์ศูนย์กลางจักรวาลแบบเนี้ย เออเป็นศูนย์กลางจักรวาลแบบเนี้ยเขาไม่อยากเป็นจุดนี้แล้ว ถ้าจะต้องเหลือเขาหรือเธอคนนี้คนเดียวอยู่ในจักรวาลแล้วดาวดวงอื่นน่ะโคจรหมุนรอบเขาหมดเลย กลายเป็นว่าเขาต้องอยู่ลำพังโดดเดี่ยวเดียวดาย ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาอ้างว้างมากเขารู้สึกเหงา เขารู้สึกว่าชีวิตมันขาดหายเสียงหัวเราะ ขาดหายคนที่รู้ใจขาดหายคนที่เข้าใจเขา มากๆ เท่ากับคุณ แล้วเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าชีวิตของเขาเขาขาดคุณไม่ได้ แล้วยิ่งเห็นคุณทางโลกโซเชียลนะ ทางโปรไฟล์ของคุณ บางท่านคุณไปถ่ายรูปไปแชะไปเอไปไปแชะไปชิมไปเที่ยวไปช็อปเนี่ยนะ แล้วก็เห็นคุณแต่งตัวดีขึ้นมีความสุข ดูมีความสุขดูมีออร่าแห่งความสุขสนุกสนุกสนุกสนานสดใสมากกว่าตอนที่ อยู่กับคุณหรือตอนที่ดีลกับคุณ contact กับคุณ แล้วเขารู้สึกว่า คุณไม่สลดเลยอ่ะเป็นเขาเองต่างหากที่สลด แล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขาเหี่ยวเฉามากเลย อืม เหมือนกับผักที่แบบรอน้ำฝนอะไรแบบเนี้ย แล้วรู้สึกว่าไปไม่เป็น อารมณ์เหมือนแบบว่า คนที่มั่นใจในตัวเองมาก skill แบบดีมากทักษะ การใช้ชีวิตความคิดดีมาก หน้าที่การงานดีมากการเงินดีมากมั่นใจในตัวเองมากเนี่ยเขาจะมีบางสิ่งบางอย่างแบบนี้อยู่ในความคิด ซึ่งมันทำให้เขามั่นใจมาโดยตลอด แล้วยิ่งคุณไป support ไปเปย์ให้เขามาตลอด เขายิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่ แต่พอเมื่อคุณตัดจบคุณยอมหันหลังให้คุณยอม fade ตัวยอม move move ออกไปจากเขาคนนี้ เขาเสีย self อะ เขารู้สึก ความมั่นใจมันหาย แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเขามันเหี่ยวมันเฉา อืม ซึ่งตอนนี้รู้ตัวแล้ว แล้วก็กำลังวิตกกังวลเป็นทุกข์เรื่องของคุณ คิดมากเรื่องของคุณอยู่ อืม ขอดูบทสรุปหน่อยนะคะ แล้วเขาจะเอายังไง ถ้าเขารู้ตัวแล้วนะว่าขาดคุณไม่ได้แบบเนี้ย แล้วเห็นว่าคุณรักตัวเองเต็มที่แล้ว เขาจะทำยังไงต่อไปคะ ขอห้าใบนะ เขาจะทำยังไงต่อไปกับคุณ อือหือ Ten of Wands สิบไม้เท้า นั่งเครียดกุมขมับ งานก็เยอะ เรื่องก็แยะ ว้าว Five of Wands ห้าไม้เท้า ใบนี้ <laughs> The Hierophant ว้าว บางท่านเขาไปขอพรจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสงฆ์องค์เจ้าเทพเทวดานะ เนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว คิดไม่ออก คิดไม่ออกทำสารพัดแล้วคุณก็ไม่ยอม ง้อคุณเท่าไหร่คุณก็ไม่ยอมคืนดีด้วย ก็เลยสุดท้ายยังไง เข้าวัดเข้าโบสถ์ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ได้คุณกลับคืนมา แล้วยังไงต่อสองใบ ว้าว โอ้ สี่เหรียญ อืม พอตัวดีแม่ตัวดีของคุณเนี่ย รู้ตัวช้าไป รู้ตัวช้าไป ดูสิคะ เขามีแผน อืม Seven of Seven of Pentacles คนเนี้ยนะ โอเค อืม คนนี้น่าจะมีความเป็นธาตุดินและธาตุไฟสูงค่ะ ธาตุดินชาว มังกรพฤษภกัน ธาตุไฟชาวเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ น้ำกับลมเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนธาตุไฟกับธาตุดินเนี่ยประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนนี้นะ เขายังรู้สึกว่าเขา ยังตกหลุมรักคุณ ยังมี passion กับคุณ ยังมีความ ต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาต่อไปแบบนี้ แล้วก็คนนี้เขาอาจจะแบบว่าคุณต้องระวังนิดนึงนะ เขาอาจจะเป็นแบบว่าสายมูก็ได้ มูเตรูก็ได้ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ แล้วก็เรื่องของไสยศาสตร์ มนต์ดำอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ เนี่ย เขาอยากจะทำให้คุณไปตกหลุมรักเขาอะไปหลงเสน่ห์เขา เพื่อดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิตของเขาหรือเธอคนนี้ แล้วคนนี้จะไม่ยอมเลย ถ้าจะต้องสูญเสียคุณไปเนี่ย เขาจะเครียดมาก ชีวิตเขาจะไปต่อไม่ได้ หน้าที่การงานการเงินเขาจะล้มเหลวหมดเลย เพราะคุณน่าจะมีดวงชะตาที่ไปสนับสนุน หรือถ้าไม่ใช่เรื่องของดวงก็คือ คุณมีพื้นฐานที่ไปสนับสนุนเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความคิดของเขาได้ เขาก็เลยอยากจะทำให้คุณกลับไปรักเขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบอกเลยคนนี้ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ถ้าไม่ได้ด้วยมนต์ก็ด้วยคาถา หรือด้วยการเปเงินเปทอง เขาจะทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะ เจ็ดเหรียญ คุณต้องดีลกันให้ดีนะ คุณต้องตกลงกันให้ดีว่า คุณจะกลับไปเริ่มต้นในความรักใหม่กับเขาคนนี้เธอคนนี้อีกครั้งแบบเดวิล หรือ หรือว่าคุณต้องการที่จะทำทุกอย่างก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวของคุณเอง คุณต้องชัดเจน แต่คนนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆ แล้วถ้าคุณเผลอ ถ้าคุณแบบว่าหมายถึงว่าถ้าคุณใจอ่อนเมื่อไหร่ เขาจะเข้ามาชาร์จคุณเลย เขาจะดึงคุณกลับไปเป็นคนรักให้ได้ และเขาจะทำทุกอย่างทุกวิถีทาง จะไม่ยอมแพ้ แต่ตอนนี้กำลังคิดแผนการอยู่ ว่าจะทำยังไงดี ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้ว มาสนับสนุนคุณเรื่องงานก็แล้ว ใช้เงินมาเปมาล่อก็แล้ว ใช้ความรักทำมูเตรู นี่เอ่อพ่อมดหมอผีก็แล้ว อยากดึงคุณกลับไปจนแล้วจนรอดคุณก็ยังยังเฉยๆนิ่งๆอยู่ เขาทำเหมือนบางบางท่านเนี่ยนะ บางเคสเนี่ย เขาคนนี้เธอคนนี้อาจทำเหมือนจะไม่สนใจคุณด้วยนะ ทำเหมือนว่าจะยอมแพ้จะปล่อยให้คุณไปง่ายๆ จะหันหลังให้คุณแล้วเดินจากไปจะมุฟไปข้างหน้า จริงแล้วไม่ใช่หรอก แอบชำเลืองตามองดูคุณอะ อย่าเผลอ อย่าใจอ่อนนะ ถ้าใจอ่อน เนี่ยจะเดวิลเลย อืม ก็ต้องดู เอ่อ เหตุแห่งความเป็นไปได้ด้วยนะคะว่า ชั่งตวงวัดว่าตลอดระยะเวลาที่คุณได้รู้จักกับเขา contact กับเขาเนี่ย หรือ commit กับเขาเนี่ย คุณมีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากันนะคะ ซึ่งคุณน่าจะรู้ดีที่สุดนะคะ ก็เป็นอันว่าขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ ขอให้ดูให้ดีนะคะ ขอให้ดูให้ดีนะ ขอให้ดูด้วยความเป็นจริง ให้ดูด้วยการกระทำ คำพูด การ take action การ support หลายๆอย่างนะคะ อาจจะให้คนในครอบครัวช่วยช่วยกันดูอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้ เพราะว่า มันจะมีโอกาสที่คุณจะห้าสิบห้าสิบ หรือ สี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ สำหรับบางท่านอะคุณคุณจะคิด ว่า คุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้ คุณจะต้องคิดว่าถ้าคุณไปต่อแล้วเหนื่อยกับความรักครั้งนี้กับเขาหรือเธอคนนี้ คุณจะยอมไปต่อไหม แต่ถ้าคุณบอกว่าเอ่อที่ผ่านมาคุณชิลๆ คุณสบายดี คุณ fulfill แค่มีปัญหาอารมณ์มาคุใส่กันนิดหน่อย แต่ก็ยังมี passion ยังรู้สึกดีให้กัน ยังมีความผูกพันที่ดี มีเรื่องราวที่ดีต่อกัน มีเรื่องราวที่ดีต่อใจเยอะ ต่อกัน แล้วก็มีการ support เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการทำบุญ เรื่อง ทำให้ชีวิต ของคุณเนี่ยสามารถก้าวต่อไปด้วยกันได้ ถ้าคุณจะ move on กลับไปหรือ หรือคุณจะ ยูเทิร์น กลับไป ให้อภัยให้โอกาสเขาอีกครั้งก็ได้ ก็เป็นไปได้ ซึ่งคุณต้องดูบริบท ด้วยว่าที่ผ่านมานะ เอ่อ ความรักของคุณกับเขาคนเนี้ย มันเป็นยังไงนะคะ ก็เลือกตัดสินใจในสิ่งที่ ถูกต้องยุติธรรมกับตัวเอง เหมาะสมกับตัวเองนะคะ สุดท้ายนี้อันก็ขอให้คุณมีความสุข สงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ